จริงจริงจริงเรื่องนี้ตลก
อยากรู้จะคืนได้ยังไง ต่อไปต่อไป อ่ะ วันนี้ท่านผู้ชมหน่อยเร็ว
สวัสดี
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่มสวนะครับวันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่ไหนครับ
วันนี้นะคะเราจะไปสนามหลวงกันค่ะและที่ที่เราจะไปรอบสนามหลวงนะคะก็มี
วัดพระแก้ว
ศาลหลักเมืองแล้วก็สนามหลวงครับแล้วก็
ท่าพระจันทร์
ว้าวน่าตื่นเต้นจังเลย
ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงไปติดตามกันเลย
ไปกันเลยค่ะ
วันนี้นะฮะแล้วก็
สวัสดีก่อนสิ
1 2 3สวัสดีครับตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่
สนามหลวง ข้างๆมีวังสรานลมและรถเมล์สาย64
วันนี้นะฮะเราจะพาทุกคนมาเที่ยวกันในบริเวณของพระนครกันเรามาดูซิว่ารอบกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยมีอะไรน่าเที่ยวบ้าง
รอบสนามหลวง
ตายแล้ว
อ้าวก็ที่อื่นได้ไงไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม รอบสนามหลวงเนี่ยมีอะไรน่าเที่ยวบ้าง
ขอเตือนไว้ก่อนเลยว่าถ้าเรามีความรู้ข้อมูลผิดใดๆก็คอมเมนต์มาเลยข้างล่าง
กรุณาด่าและใส่ชื่อและเบอร์ที่อยู่และโทรศัพท์บ้านเพื่อที่จะ เราเนี่ยจะได้
รางวัล
มอบของรางวัล
เป็นระเบิด C4 1 ลูก
ก็อยากจะบอกว่าทุกข้อมูลที่พวกเราเนี่ยพูดออกไปอย่างเงี้ย
มา2 นาทีจะมีคำหยาบ
ทุก2 นาทีจะมีคำหยาบแล้วก็ส่วนใหญ่ความรู้เนี่ยส่วนใหญ่มา
ไม่ค่อยได้
ก็จะไม่ค่อยได้กันแล้วก็มาจาก ประสบการณ์ประมาณ 10% ที่เหลือคือวิกิพีเดียนะแล้วก็นี่คือฝากลิงก์ไว้ข้างล่างนะจ๊ะวันนี้นะ เราจะพาเที่ยวที่แรกก็คือ วัดพระแก้วกันหรือว่าวัด
อุ้ยคนนี้ดีอ่ะ หันไปสิ คนนั้นดีมากๆคนนั้นดีมากจริงๆค่ะ
คนนั้นดีมากเลยจริง น่าจะเป็นฝรั่งแล้วตอนนี้นะฮะก็ใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวไปดูดีกว่าค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ตัดภาพ
ตามเลยตามมาตามมาตามมา
ค่ะจะบอกว่านะคะวัดพระแก้วนะคะที่เรารู้จักกันในชื่อนี้เนี่ยมีชื่อเต็มๆอีกชื่อว่าวัดพระศรีรัตนศาสดารามค่ะใช่เป็นสาระ คืออย่างนี้จะเล่าให้ฟังว่า
สาระนั่นมันคือต้นที่พระพุทธเจ้าเนี่ยเขาได้ไป
ทำไมต้องมาแทรกด้วย จะบอกว่าสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะคะได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นตอนสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ค่ะอยู่ในปีพศ 2325 ค่ะแล้วสร้างเสร็จในปี 2327 นะคะ เราจะบอกว่ามีการสร้างนะคะตามแบบของวัดพระศรีสรรเพชญ์ค่ะ สมัยอยุธยาค่ะ
รอหนึ่งนะครับก็ได้มีพระราชประสงค์ให้วัดพระแก้วเนี่ยเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรฮะหรือว่าพระแก้วมรกตนั่นเองครับ แล้วก็ถ้าเราสังเกตนะครับจะเห็นว่าที่เนี่ยไม่มีพระสงฆ์อยู่เลย เพราะว่าที่เนี่ยมีแต่พุทธาวาสไม่มีที่ของสังฆาวาสครับ
เชิญเข้าไปเชิญเข้าไป
ไปเชิญไปดูข้างในกันเลยครับ
ครับตอนนี้เราอยู่กันที่สุวรรณเจดีย์นะครับในวัดพระแก้ว ซึ่งเจดีย์เนี่ยมีประวัติว่ารัชกาลที่ 1 พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ ได้สร้างไว้ให้กับพระบิดาและพระมารดานะครับ ซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่เขาว่ากันว่า ถ้าเราจะสร้างวัดประจำเมืองเนี่ย เราจะต้องมีเจดีย์ องค์หนึ่งเนี่ยสร้างไว้เพื่ออุทิศให้กับพระมารดาและพระบิดานะครับ ซึ่งใต้เจดีย์เนี่ยจะ ประทับด้วยยักษ์แล้วก็ลิงนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด 20 ตัวนะครับ แต่ว่าเราจะสังเกตได้ไงว่าตัวไหนเป็นลิงตัวไหนเป็นยักษ์ ก็คือ ลิงเนี่ย จะไม่มีรองเท้าครับ ส่วนยักษ์จะมีรองเท้า แต่เสียดายมากอยากพาขึ้นไปนับ แต่ว่าเขาไม่ให้เอากล้องขึ้นไปข้างบน เราก็เลยต้องอยู่ข้างล่าง
ดูที่เขี้ยวไม่ได้เหรอฮะ
เขี้ยว
ลิงไม่มีเขี้ยวไง
ไม่ลิงจะมีเขี้ยวตรงนี้นิดนึงเนาะ
ลิงอ้าปากไง
ยักษ์
ลิงอ้าปาก ยักษ์ไม่อ้าปากไง
เออว่ะ
เออเอามาจากไหนไอ้ที่ไม่ใส่รองเท้าคืออะไร
เอามาจากใน Google
อ่ะเดินดูว่าอ้าปากไม่อ้าปาก
ถ้าลิงจะปากเป็นแบบไหนครับ ระยะ
มีน้ำลายด้วย
เหมือนมาก
ขึ้นไปดูข้างบนกัน
ดิฉันขึ้นได้ไหมคะ
เข้าไปในอาคาร
เราต้องไปนับยักษ์ได้ เดี๋ยวเราจะไปนับยักษ์ เราเอากล้องขึ้นมาได้นะ แต่ว่าห้ามเอาเข้ามาในพระอุโบสถใช่ไหม
ใช่ห้ามเข้าไปในตัวอาคาร
พระอุโบสถก็เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเขาปิดประตูนะ
อันนี้เป็นนครวัดจำลองนะครับ ที่รัชกาลที่ 4 เนี่ย สั่งให้เราเนี่ยไปถ่ายแบบจำลองมาเพื่อจะมาสร้างไว้ที่ประเทศไทย เพราะว่า พระองค์เห็นว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยกัมพูชายังเป็นเมืองขึ้นของเราอยู่ เราก็เลยมีสิทธิ์ที่จะ เอา
แบบจำลอง
แบบจำลองของเขามาโชว์ที่ประเทศไทยของเรา และพระหินที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ มีชื่อว่า
พระทยานิพุทธศิลานะครับหรือว่าพระดำนั่นเอง
ใช่ เพราะว่าตัวพระเนี่ยทำเป็นสีดำนะครับก็จะเห็นว่าจะมี เนื้อพระเนี่ยจะเป็นพุนๆเพราะว่าสร้างมาจากหินภูเขาไฟนะครับ
ซึ่ง
อันนี้
มีอยู่ทั้งหมด4ด้านของพระมณฑป
มีทั้งหมดสี่ด้านของพระมณฑปนะครับซึ่งรัชกาลที่5เนี่ย
ใช่
ได้มีโอกาสนำมาจากประเทศชวาเฮ้ยชวาเป็นประเทศเปล่าได้มี
ใช่ใช่
โอกาสนำมาจากชวานะครับเพราะว่า พระรัชกาลที่5เนี่ยเห็นว่ามีความสวยแล้วก็แปลกดีนะครับ
เป็นศิลปะในสมัย ศรีวิชัย
เป็นแบบศรีวิชัยนะครับแล้วก็ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยเป็นแบบจำลอง
ใช่ ใช่เป็นแบบหล่อขึ้นมาใหม่
ใช่
นะแล้วก็มาประดิษฐานที่
วัดพระแก้วนั่นเอง
วัดพระแก้วนี่เอง
ก็ตอนนี้นะครับเราก็เดินมาถึง ประตูของวัดพระแก้ว ซึ่งจะมียักษ์ทวารบาลคอยปกป้องวัดพระแก้วอยู่ สำหรับยักษ์ทวารบาลเนี่ยก็ ที่เด่นๆเนี่ยจะมีอยู่3ที่ด้วยกันก็จะมียักษ์วัดโพ ยักษ์วัดแจ้ง แล้วก็ยักษ์วัดพระแก้ว ซึ่งเราอยู่ที่นี่ก็คือวัดพระแก้วนั่นเองสำหรับที่วัดพระแก้วเนี่ยก็จะมียักษ์อยู่ทั้งหมด12ตนด้วยกัน แต่ละตนเนี่ยจะจับคู่กันแล้วก็ปกป้องรักษาประตู ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด6บาน ก็อันนี้เราก็เดินมาถึง ประตูตัวอย่างนี้ก็แรก ก็จะมีตัวสีเขียวกับสีขาว ก็สำหรับตัวอย่างวันนี้ก็จะมีตัวสีเขียวตัวสีขาว สีเขียวเนี่ยเราก็จะคุ้นกันอยู่แล้ว ก็คือทศกัณฐ์ส่วนตัวสีขาวเนี่ย คู่ของทศกัณฐ์ก็คือสหัสเดชะ ซึ่งเมื่อเราดู ข้อมูลของแต่ละยักษ์ของแต่ละตัวเนี่ยเราจะเห็นว่าแต่ละตัวเนี่ยมีความสัมพันธ์กับทศกัณฐ์ทั้งหมด ก็คือจะเป็นวงศาคณาญาติเดียวกัน ซึ่งสื่อว่ายักษ์แต่ละตัวเนี่ยมีพลังที่เทียบเท่าทศกัณฐ์เหมาะที่จะมาเป็นยักษ์ทวารบาลที่จะปกป้อง สิ่งปลูกสร้างในวัดพระแก้วนี้นั่นเอง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่
สนามหลวงครับ
ซึ่งในอดีตนะคะ มีอีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่า
ทุ่งพระเมรุครับ
ค่ะ และเหตุผลที่เรียกว่าทุ่งพระเมรุนะคะ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ใช้ประกอบพิธีถวายพระเพลิงศพของพระมหากษัตริย์หรือพระบรมวงศานุวงศ์นั่นเองค่ะ
และต่อมานะครับได้เปลี่ยนเป็นชื่อสนามหลวงนะครับโดยในรัชสมัยนะครับพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเองครับและต่อมานะครับก็ได้มีการจัดกิจกรรมขึ้นนะครับก็คืองานพืชมงคลครั้งแรกครับก็จัดขึ้นที่นี่เองครับ
ค่ะ และต่อมานะคะในสมัยพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย พระองค์นะคะได้มีการรับสั่งให้ทำนาขึ้นที่นี่ค่ะ เพื่อแสดงให้ชาวต่างชาติรู้นะคะ ว่าเมืองไทยเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำและอุดมสมบูรณ์ไปด้วยข้าวและปลาค่ะ
และต่อมานะครับในสมัยของร.9นะครับก็ได้มีการจัดกิจกรรมมากมายที่นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นงานในวันพืชมงคลนะครับคืองานพระจรดนางคันแรกนาขวัญนะครับหรือว่างานสมโภชนะครับ200 ปีนะครับกรุงรัตนโกสินทร์เองครับแล้วก็ปัจจุบันนะครับพอเราพูดถึงสนามหลวงถึงอะไรครับ
การเล่นว่าวนั่นเองค่ะ
ซึ่งปัจจุบันนะครับก็ไม่มีการเล่นว่าวแล้วครับเพราะว่าได้มีกฎออกมานะครับว่าห้ามจัดกิจกรรมอื่นๆนะครับนอกเหนือจากการจัดงานในพระราชพิธีนั่นเองครับแล้วก็เดี๋ยวเรานะครับจะพาทุกคนเนี่ยไปดูกันว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมา
พระราช ค่ะ
พาทุกคนนะครับไปดูสัตว์เลี้ยงประจำของที่นี่กันนั่นก็คือ
นกค่ะ
เดี๋ยวจะไปดูว่านกพิราบนะครับ จะเป็นยังไงกันบ้างติดตามเลยครับมาเลย
ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็พามาดูนกกันแล้วนะคะ
ได้ครับเดี๋ยวเราพาดูว่านกพิราบที่เนี่ยมันอาศัยกันยังไงเอ่ย
นั่นนะคะ นกนกนกนี่ก็นกค่ะ
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
แห้งเขียว
ไปค่ะเริ่มก่อน
ให้ความรู้เล็กๆน้อยๆในการเดินทาง
เนี่ยศาลหลักเมือง สร้างในสมัยรัชกาลที่ 1
คือการที่บ้านเมืองแต่ละจังหวัดแต่ละบ้านเมืองเนี่ยก็ต้องมีศาลหลักเมืองใช่ไหมเพราะว่าศาลหลักเมืองเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นเหมือนที่ตั้งเป็นปราการของ หลักเมืองนั้นๆ การสร้างเมืองการสร้างศาลหลักเมืองเนี่ยก็จะสร้างขึ้นพร้อมกับการสร้างเมืองนั้นๆ เช่น ศาลหลักเมืองแห่งกรุงเทพมหานครก็คือต้องสร้างในสมัยรัตนโกสินทร์เป็นต้น
แล้วก็ศาลหลักเมืองอ่ะทำมาจากไม้ชัยพฤกษ์ซึ่งหัวเสาอ่ะเป็นรูปดอกบัวตูม
แล้วเราจะเข้าไปไหม
ส่วนเนี่ยที่มันมีสองอันอ่ะก็เพราะว่าอันแรกอ่ะสร้างในสมัยรัชกาลที่ 1แต่อีกเสาหนึ่งอ่ะคือมาปรับปรุงในสมัยรัชกาลที่ 4
ก็บริเวณท่าเรือแห่งนี้นะคะ เมื่อก่อนเป็นที่ตั้งของป้อมพระจันทร์นะคะ เป็นป้อมที่รัชกาลที่ 1ทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นตามแนวกำแพงด้านพระนครด้านตะวันตกค่ะ
สมัยร.5 ก็ทรงสั่งให้รื้อถอนป้อมทั้งหมดรวมถึงป้อมพระจันทร์ด้วย ปัจจุบันก็เลยกลายเป็นท่าพระจันทร์
เดี๋ยวลองเดินไปดูบริเวณท่าเรือกันเลย
ไปดูกันเลยค่ะ
ก็บริเวณนี้นะคะ เป็นท่าเรือข้ามฟากท่าพระจันทร์ค่ะซึ่งถ้าข้ามไปจะเห็นตรงฝั่งตรงข้ามเป็นโรงพยาบาลศิริราชนะคะ แล้วก็จะมีตลาดวังหลังที่มีแบบพวกอาหารเยอะมาก
ของกินอร่อย
สำหรับวันนี้
ก็หมดเวลาของรายการของเราแล้ว
ว้าเสียดายจัง แล้วพบกันใหม่
EP หน้า
สำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
อ่ะวันนี้ นี่นะคะเราอยู่ที่ศาลหลักเมืองนะฮะ
ปรับเสียง
The City Pillar
โต้ไปเลยปะ
เอาอะไรวะ ใช่นะ อ่านผิดก็ขอโทษด้วย นะ
อันนี้ก็คือ coconut juice เพื่อเพิ่มฮอร์โมนเพศหญิงในร่างกาย คุยดูนี่ดิ มึงเขาบอกให้ take off your shoe
คุณดินะคะตอนนี้นะคะเราอยู่บริเวณนะคะ ที่มีการประท้วงกันนะคะอย่างหนักหน่วงค่ะ
ทำไมอะคะ
มีม็อบค่ะ ต่อไปดูมุกตั้งดูมุกตั้ง
และไม่ใช่ม็อบธรรมดา ตอนนี้เราเป็นม็อบที่อยู่ในป่า เพราะ
ทำไมคะ
อเมซอน